คลิปนี้พามาเบิงงัวงามของคุณพี่ปั๋มครับ กดติดตามช่องแบบบ้านๆให้นำด้วยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่น้องขอต้อนรับกลับสู่ช่องแบบบ้านๆครับ คลิปนี้สิมาเบิงงัวของพี่ปั๋มอีกตัวหนึ่งครับ ที่เพิ่นอยาก เอามาให้พี่น้องเบิงเลยอยากเปิดราคา ครับ สำหรับงัวแม่ ตัวนี้พอ KF เนาะ
31
KF31 ครับ กับ ตัวนี้แค่8 เดือนครับ แต่ว่าตัวใหญ่ เดี๋ยวเรามาชมกันด้านนอกครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับคุณพี่ปั๋มเนาะ ที่มาเมื่อก่อนไอ้ที่ว่าต้องเปิดไป80,000นั่น ได้ขายแล้วเนาะ
ขายแล้ว
โอ้มาทานมาทาน มันก็งามอีหลีครับตัวนั้นครับ เพิ่งถ่ายคลิปไปบ่กี่มื้อก็ได้เปิดราคาแล้วก็ได้จำหน่ายไปแล้วครับ ตัวนี้เอามาใหม่ป่ะครับตัวนี้
ไม่
ตัวนี้ ไอ้เจ๊กเหลืองครับพี่ปั๋ม
8 เดือน
ตัวนี้8 เดือน โอ้ย
KF31
พี่ปั๋มว่าลูก KF31 บ่ครับ
แม่น
โอ้ยนี่ก็ เลี้ยงดีเนาะ
แม่น
คือเลี้ยงได้พี่แท้ บ่มีตำหนิตัว
บ่มี
บ่มีตำหนิบ่ทกบ่ถอน
สบาย
โอ้สบายรับประกัน
รับประกัน
ครับ ตัวนี้ลูก KF เนาะ
แม่น
ได้8 เดือน
แม่น
ไอ้ปกติงัวนี่มันจักเดือนเขาจังสิพ่อให้ผสมครับ
16 18ลางตัวก็ได้ลางตัวก็20
โอ้16 เดือน18 เดือน
แม่น
20 เดือน
แม่น มันก็แล้วแต่
ครับ แต่ว่าตอนนี้ถือว่ายังหน่อยอยู่เนาะ8 เดือนนี่ โอ้ย สูงยาวเข้าดี พอดีมันนี้มาถ่ายเสาจักหน่อยครับพี่น้องมันแสงเลยหลาย
เสียงก็จะดี
แสงอาจจะเข้ากล้องอยู่ครับ แล้วเป็นหยังคือมาสู้แต่หางอยู่เลย
อ๋อก็แนวนี้ห้องห่าว
โอ้คันหาวเพิ่นสู้หางหรือเปล่า
ต้องออกคอกใหม่
ครับครับ
ผมเช่ารูปเนี่ยมันก็โดดเท่านั้นแหล้ว
โอ้มักให้ลูกปันเถาะ
มันออกคอกใหม่ก็ธรรมดา
กกหางก็ใหญ่คือเก่าเนาะคือแตะก่อน แต่แตะก่อนมันใหญ่อีหลีเนาะ
แม่น แต่ก่อนมันก็อายุมันก็หลาย
เออไอ้ตัวนี้คันสิหลายเดือนกว่านี้ก็คือสิใหญ่กว่านี้เนาะ
ใหญ่กว่าตัวนั้นหลาย
โอ้
แต่งัวก็สิใหญ่กว่าตัวนั้น
ครับ สูงเท่าไหร่ครับปั๊มตัวนี้ครับ
40 140
เมื่อกี้คุณที่ปั๊มเพิ่นวัดแล้ว สูงเท่าไหร่ครับว่าหั่น 140ครับ โอ้ 8 เดือนสูง140นี่ ก็ถือว่าสูงเนาะ เพราะว่ามันบ่ได้ ใหญ่ปานใด เอาครับ เบิ่งมาโดนแล้วครับ คุณพี่ปั๋มสิเปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้ครับ
125,000
125,000เนาะ ไอ้ลูก KF ตอนนี้อายุ 8 เดือนครับ สูง140เซน พี่ แดง กกหาง ใหญ่ ผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งได้ครับ ครับ เอาพี่ปั๋มฝากเบอร์โทรครับผม
096
096
815
815
3302
3302
อยู่ดีๆ อยู่ดีๆ
เอาครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ปั๋มหลายครับผม ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมช่องแบบบ้านๆครับ ขอบคุณครับ